สวัสดีครับ ผมเฮง 154 Car นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีเปลี่ยนฝาเขาเรียกว่าอะไร ช่องเก็บของมั้งก็ได้อะของรถ Isuzu MU-X นะครับ โฉมตั้งแต่ปี 2012 สิ จนถึง 16 อะไรอย่างเงี้ย นะ คือฝามันชอบหักอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ คือนี้เราซื้อมาขายอะเนาะแต่ว่ารถจะขายแต่พวกนี้มันพังก็ต้องดูแลให้ลูกค้า ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการถอดกันก่อน ถ้าจะถอดชิ้นเนี้ย ก็ต้อง ถอดชิ้นนี้ทั้งหมดออกมาก่อนนะครับ ขั้นแรกเลยก็ ให้กดชิปล็อกดึงเกียร์ลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ มาเป็นทัก N หรือ D ก็ได้นะ แล้วเราก็งัดตัวนี้ออก เอามือช้อนใต้เข้าไปตรงนี้มันจะมีช่อง แล้วก็งัดออกมาตรงๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี้ จะปล่อยลอยไว้งี้ก็ได้นะครับ จะไม่เอาลงก็ได้ แล้วมันจะมี คือมันเป็นกิฟแค่นี้4ตัว แต่ว่าบางทีถอดมากิฟไม่ยอมหลุดออกมานะครับ เราก็ต้องเอามือดันตรงนี้ กิฟตรงนี้ออกมาก่อนนะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เพราะเวลาใส่มันจะไม่แน่นนะครับ แล้วก็ต้องถอดวิทยุออก พอดีคันนี้แปลงเป็นจอ Android จริงๆวิธีถอดก็คล้ายๆกันก็มือดึงตรงนี้ นะครับ ลงมา แล้วก็จะมีสายไฟพวกนี้ เราจะไม่ถอดสายไฟก็ได้นะ ก็แล้วแต่หรือจะดึงออกก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ จะเห็นน็อต2ตัวตรงนี้1 2นะครับ อะไรเลข5อะไรกันหมายรู้ แล้วก็ถอด น็อตออกเลย เป็นน็อตหัวแฉกธรรมดา แล้วเราก็งัดขึ้นมาได้เลย นี่ทั้งเซตนี่นะครับออกมาได้อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็จะเห็น ตรงนี้ของเขา โอ้มันก็จะมีพื้นตรงนี้หน่อยนึง แต่ก็เดี๋ยวให้น้องมาทำความสะอาด นะครับเนี่ยแค่นี้ออกมาแล้ว แล้วเราก็เอาฝา อันนี้ที่เราสั่งมานะครับ ใส่เข้าไปในนี้ ขอดูก่อนทำไมมันถึงไม่ทำงาน นี่ครับ สังเกตนะ ขามันหัก เห็นปะเขี้ยวเนี่ย หัก เขี้ยวนี่หักนะครับ เราก็ต้องใส่ กลับเข้าไป ซึ่งตรงนี้ โอเค เดี๋ยว ถ่ายให้ดูชัดๆดีกว่า ถ้าถ่ายอย่างนี้ไม่เห็นแน่ เอาละครับ พอ เราถอดออกมาแล้ว เราก็จะได้ฝา แบบนี้นะครับ ที่ยังมีสปริงค้างอยู่ แล้วก็ฝาอันใหม่ที่เราสั่งมา จริงๆฝาที่เขาขายเนี่ยเขามี2แบบนะ คือเราซื้ออย่างราคา700กว่าบาทมา มันก็เลยมีเฉพาะแค่ฝาบน นะครับ แต่บางร้านที่เขาขายเนี่ย มันอาจจะมีทั้งฝาบนฝาล่างแบบเป็นชุดประกอบสำเร็จแบบนี้มาเลยให้เลยนะครับ ก็ถ้าเราถอดชิ้นนี้ออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่ยากแล้ว แล้วก็ชิ้นใหม่อ่ะ ใส่กลับเข้าไปแล้วก็ใส่น็อต2ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครสั่งมาแล้วเหมือนเรานะ <laughs> สั่งได้แค่ฝาบนอย่างเงี้ย ก็ต้องมาทำวิธีนี้ นะครับ โอเคทีนี้ อย่างแรกเราก็ต้องเอาสปริงออกก่อน นะครับ เอาสปริงออกก็จะเห็นเขี้ยวตรงนี้นะแล้วก็บีบเขี้ยวนี้กลับเข้ามาหน่อยนึงแล้วก็ดันสปริงกลับมานะครับ แล้วก็เอาสปริงออกได้แล้ว นี่สปริงมันล้าหมดแล้วเนาะ โอเคแล้วก็ใส่ออกมา นี่นะครับพอเราเอาสปริงชุดสปริงออกหมดแล้วนะเราก็เอา ของอันใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยอันเนี้ย ใส่กับตัวฐานมันนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ปิดฝาเหมือนกับที่เรา ใช้งานนั่นแหละแล้วก็ เอาสปริงนะครับเราดูสปริงก่อนนะว่า สปริงตัวไหนมันอยู่ฝั่งไหน นะครับ ตัวไหนอยู่ฝั่งไหนก็คืออย่างเช่นตัวนี้ ลองเอาเหล็ก เขี้ยวมันอะใส่ในเหล็กร่องนี้เขี้ยวสปริงนะครับใส่ในร่องนี้ แล้วก็ดูว่าdirection มันอยู่ฝั่งไหน ตัวนี้น่าจะอยู่ ฝั่งนี้นี่แหละเพราะว่าสปริงมันจะหมุนอย่างนี้ นะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ครับเข้าไปครึ่งอันอย่างนี้ ใส่ไปครึ่งอันใส่ไปครึ่งอันอย่าเพิ่งใส่สุดนะครับ แล้วก็ เอาคีมนะครับงัดสปริงตัวนี้ จับแล้วก็หมุนตัวสปริง นะครับ หมุน ให้เอาเขี้ยวตัวนี้มาล็อกที่ตรงนี้นะครับ ทำไมคันนี้เป็นแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะตัวสปริงอ่ะธรรมดาแล้วอ่ะ มันล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ดันสลักเข้ามาให้สุดให้มันล็อก นี่เพราะธรรมดาจริงๆแล้วอ่ะสปริงของคันอื่นที่ผมเคยทำนะมันจะเป็นสปริงยาวๆแล้วเวลาใส่อ่ะตอนที่ยังไม่ดัดอ่ะ ตัวสปริงยาวๆอยู่ฝั่งนี้พอเราใส่เหล็กเข้านี่ปุ๊บเราก็ ง้างสปริงเข้ามาล็อกกับตัวนี้ เข้ามาล็อกกับตัวนี้แต่คันนี้มันสั้น แล้วมันง้างไม่ได้ ก็เลย แล้วดูของเก่าเขามีรอยล็อกของสปริงอยู่ตรงนี้พอดีก็เลยคิดว่า มันต้องล็อกอย่างนี้แหละ นะครับสำหรับคันนี้นะก็จะล็อกแบบอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะส่วนคันนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาสปริงล็อกเข้าไปในนี้ นะครับ แล้วก็ ใส่สลักเข้าไปครึ่งนึง เหมือนกัน โอเค นะครับ แล้วก็ดัด เหตุผลที่ต้องดัดสปริงเพราะว่าต้องให้สปริงมันมีแรงถ้าสปริงมันไม่มีแรง มันไม่สามารถ ที่จะ ดัน ในตัวฝาอันเนี้ย ให้ค้างไว้ได้นะครับ มันเลยต้องใช้วิธีอย่างนี้นี่แหละ ก็หมุนเหมือนกัน ต้องพยายามเอาเป็นคีมนะ ปากจิ้งจกได้ยิ่งดีนะครับ หมุน อย่างนี้นะครับ มาล็อกเข้านี่ เอามือกดไว้หน่อยแล้วก็ดัน ตัวล็อกมันเนี่ยเข้ามาให้สุดนะครับ ปุ๊บอย่างนี้มันก็จะล็อกสองฝั่งแบบนี้แล้วเวลา ทำเสร็จปุ๊บเวลาเราเปิดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บมันก็จะเปิดจะขึ้นได้อย่างนี้ แค่นี้เองนะครับเราก็ กดนี้ใช้ได้ละถ้าเกิดเราไม่ง้างสปริงอ่ะกดปุ๊บมันจะไม่ขึ้นเพราะสปริงมันจะไม่มีแรง ก็เลยต้องทำอย่างนี้นะครับ โอเคพอเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปใส่ที่เดิมแล้วไขน็อตสองที่แล้วก็ประกอบวิทยุแล้วก็ประกอบช่องแอร์เข้าไปก็แค่นี้เอง ก็ไม่มีอะไรละตรงนั้นก็ง่ายๆนะ ยากแค่ตอนใส่สปริงนั่นแหละ โอเคถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ